ไม่ระคายเคืองร่างกายของคิงคองหรอก เมื่อโจมตีแล้ว เขาจะไม่มีวันตาย ต่อให้เขาสู้จนตัวตาย เขาก็ไม่มีวันแสดงความไม่พอใจ ตายซะ
ไม่ระคายเคืองงั้นหรอ ขอฉันลองหน่อยแล้วกันนะ
บ้าอะไรวะเนี่ย คิงคอง ฆ่ามันเลย เอาปืนใหญ่ฉันไปกิน
ฉันจะแยกชิ้นส่วนนายไปขายเชียงกง
อะไร อะไรวะ
อย่างชาวคุณ นี่คือไพ่ตายที่นายเตรียมไว้จัดการกับฉันงั้นเหรอ ถ้าเป็นแบบนั้น นายสามารถไปจากโรงเรียนนี้ได้โดยไม่ต้องหวนกลับมานะ
หลี่เสี่ยวฟาน คิงคองแค่ของเรียกน้ำย่อย วันนี้ฉันจะฆ่านายอย่างแน่นอน ออกมา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ